เพลงหนึ่งแม่ร้องอยู่แค่ 10 ประโยค ที่เหลือกะเทยร้อง ทำเอาชาวเน็ตนึกว่าแม่ฮายมาเปิดคอนเสิร์ตในค่ายทหาร เสียงผู้ชายแท้มาก บ้างก็บอกว่าสามัคคีการร้องยิ่งกว่าการฝึกทหารในค่ายอีก หนักแน่นเสียงดังฟังชัด หรือบางคนก็แซวว่าแฟนบอยแม่ฮายเยอะสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ เมื่อฮายอาภาพรนครสวรรค์มาเยือนร้านบีฟสีลม ทำเอาร้านแทบแตก คนเยอะมาก แล้วร้านเปิดเพลงลูกทุ่งทั้งคืน แต่คนทั้งร้องทั้งเต้นยิ่งกว่างาน EDM ม่วนสนั่นทำให้รู้เลยว่าแม่อยู่ได้กับทุกยุคจริงๆ ขนาดเด็กรุ่นใหม่ยังร้องเพลงแม่ได้แทบทุกเพลง บ่งบอกเลยว่าฮายไม่เคยตกยุค จนตอนนี้ได้ฉายานักร้องสาวขวัญใจเหล่า LGBTQ ไปครองเลยทีเดียว คนเยอะขนาดแฟนเพลงเข้าร้านได้หมด ส่วนแม่ฮายยังยืนอยู่หน้าร้านก็ฮามาก ดูคลิปแล้วเอ็นดูแม่มาก เหมือนเจ้าภาพจ้างมาเต้นอย่างเดียว พอลูกค้าร้องแทนหมดแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคือแต่ละคอมเมนต์ก็ทำเอาอ่านไปขำไป บ้างก็แซวว่านี่ขนาดแม่มาแค่ครึ่งตัว คนยังตรึมเบอร์นี้ ถ้าแม่มาเต็มตัวจะขนาดไหน บ้างก็บอกว่าแม่ฮายไปฟังเพลงตัวเอง ส่วน FC ไปร้องแทนไม่เกินจริง นี่แหละคำว่าอมตะตลอดกาล ซึ่งความว้าวฮายของแม่ก็ไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ ย้อนกลับไปในเอเชียนเกมปี 2541 แม่ก็ร้องเพลงปิดงานมาแล้ว ธรรมดาซะที่ไหนกัน อยู่ในวงการเพลงมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปีไม่ได้ง่าย เส้นทางชีวิตกว่าจะมาเป็นนักร้องแถวหน้าก็เคยเป็นหางเครื่อง และประกวดร้องเพลง ร้องตามงานบวชงานแต่งมาก่อน เคยมีความฝันอยากเป็นครู แต่ครอบครัวยากจนบ้านไม่มีเงินส่งเรียน จึงต้องเข้าเมืองมาสมัครเป็นแดนเซอร์ แม้เสียงดีแต่ด้วยความที่หน้าตาไม่ใช่พิมพ์นิยม พอได้จับไมค์ร้องเพลงก็เป็นได้แค่นักร้องคั่นเวลา แต่เธอก็ไม่ท้อในโชคชะตาตั้งใจทำงานต่อไป จนในที่สุดก็ได้ออกรายการดาวล้านดวงในฐานะนักร้อง ครั้งแรกกระแสเปรี้ยงป้าง มีงานเข้ามารุม แถมแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมาก็ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง ปัจจุบันฮายก็ไม่ได้ทิ้งการร้องเพลง ยังคงจับไมค์อยู่ตลอด เวลาขึ้นเวทีทีไรก็มักจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เสมอ ไม่มีอ่อมเลยจริงๆ อย่างไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะขึ้นคอนเสิร์ตตั๊กสุนารีฮาย เพื่อนรักเพื่อนเลิฟเพื่อนหยุมหัวไปหมาดๆ แต่ละคนก็เสิร์ฟไม่ยั้ง ทั้งร้องทั้งเต้นทั้ง costume เลิศๆ เห็นแล้วก็ต้องชื่นชมในการดูแลตัวเองของแม่ๆเหล่านี้เลย และที่น่าชื่นชมไม่แพ้สิ่งไหนก็คือเวลามีประเด็นเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองทีไร ฮายก็มักจะออกมาเคลื่อนไหวเป็นคนแรกๆ ล่าสุดก็ออกมา call out ให้พี่ๆทหารชายแดนว่าเขมรเปิดก่อน ได้ใจคนไทยไปเต็มๆ ยิ่งไปกว่านั้นชีวิตของเธอในปัจจุบันก็ complete สุด ถึงจะไม่มีผู้ข้างกาย แต่มีเงินล้นกระเป๋า มีบ้าน100 ล้านที่เมืองกรุง และยังมีบ้านพักตากอากาศบนเนื้อที่กว่า 2 ไร่ที่สุพรรณบุรีอีกด้วย วิวสวยอลังการ ข้างหน้ามีธารน้ำ ข้างหลังมีภูเขาร่มรื่นน่าอยู่มาก สมกับเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จของราชินีลูกทุ่งสายแดนซ์จริง ๆ ค่ะ